สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเฮือนย่านางหล้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ละเฮือนเท่าหน่อย เฮือนแม่เพิ่นนี่เฮือนเท่าหน่อยแล้วนี่ เฮือนกกเฮือนเข้าว่าซั่นซะ แม่เพิ่นบ่สบายย่านางหล้าบ่สบายฮักออกโรงหมอมามื้อนี้ ก็ เลยมาเยี่ยม อันนั้นเฮือนลูกสาวหลังน่ะ เดี๋ยวจังสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเอาไปเฮือนหลังนั้นไปเฮือนลูกสาวพุ่น ย่าเพิ่นนะแม่เท่าหน่อยนะ เดี๋ยวเข้าไป นางหล้าก็หากันมาฮอดเดียวนี่ อ้าวลุกลิกลุกลิกลุกลิกโอ้ยแล่นลัดเลยนี่เดี๋ยวจังไหนไปซื้อขนมไข่มาให้เด้อ จังไหนไปซื้อขนมไข่มาให้ อืม เดี๋ยวซื้อมาให้ขนมไข่ให้จะพาหลัดกิน ใส่เอาขึ้นมานำ
นี่
ลุกลิกก็ขึ้นมา โอ้
นอนเอเล่
ป้าบ่ได้เด้อเนาะจังเขาหลักบ่ อ้าตุ้ยอีหลีบาทนี่
ตุ้ย
ไม่หิวข้าวเลยได้
อ้า ตัวแห้งตุ้ยแห้งอ้วนบาทนี่ เบิ่งนึกว่านางหลาเลี้ยง
ว่าเดี๋ยวเท้านี่คงคงสิถือเขาดูดห้ำนะตัวนี้
นางหลาเลี้ยงมาหน่อยนะเบิ่งนึกว่าพี่น้อง
เท้านี่คงเขาสิดูดห้ำมันขักมันเปียกหมดเลย แม่นบานี่
<laughs> คนนะนี่ตัวอ้วนๆเฮ้ยบ่ได้เห็นสองสามมื้อเลยไงก็เก่าแล้วพูนมื่นตาหมดเลย
แม่นบานี่ฮะเขาดูดห้ำจะบ่
อืมปีหนึ่งปีสองอันนี้ซื้อเพิ่นเด้อขอใส่ซื้อให้เพิ่นนี่
โอ้ยตัวนี้ด้วยค่ะ
ปีหนึ่งปีสองพาแฝดข่อยนะ
ตักกะเต้นกำลังจิ้งหรีด
ตัวนี้
อืม
ขาว
นี่ยอดนางกระแตน
อืม
มันตักกะถอนขึ้นช่อ
อืม
สบายดีพี่น้อง
อืม
พ่อกันอีกแล้วพี่น้องเลย
กระแตนด้วย
สิเฮ็ดนมให้หมากินบ่ฮะ
เข่าแล้ว
สิป้อนข้าวเพิ่นบ่ฮะ
อืม
กระแตนด้วย
อืม
อ้าวค่ะ
ป้อนข้าวเพิ่น ทางนี้ก็พี่น้องทางอัญญานางหลาเด้อมาเยี่ยมมายามเนาะมาแต่ทางเมืองซนบ่
เออมึงโฮง
เมืองโฮง อืมมาเยี่ยมมายามเพิ่นป่วยนี่แหละ
ใน
พี่น้องมายาม
อ่าเลียมือค่ะ
อืม
เออหิวแล้วลูก
แม่มอนก็ได้อันนี้กินนี่แหละเนื้อมาให้นางหลาเพิ่นออม ได้เนื้อมาให้เพิ่นแล้วก็ได้ซุปหน่อไม้นางละอันนางอ้นเพิ่นน้องสาวเพิ่นแบ่งมาให้ ซุปหน่อไม้ ทงหนึ่งก็ซื้อมาให้อ้ายเพิ่นให้ไอ้เบิ้ลเพิ่นออกแต่พี่ยังสิไปแหว่เฮือน แล้วก็ได้หอยแครงนี่ลวกหอยแครงเมื่อคืนนี่เอามาให้นางหลา มาฝากเพิ่นให้เพิ่นกิน น้อย สบายดีพี่น้องแน่
อ่าสบายดี
เออนี่ทางเธอหน่อย โอ้ยอันนี้ก็มาจอบกินขนมไข่นี่นะจะไหนไปคิงเอ้ยเอาเงินไปซื้อเด้อ
ว่ามันอยากเนาะ
อืม มันอยากได้มันเห็นข่อยมาแล้วมันแล่นหาบโลดเคยเอาขนมไข่ให้กิน อืมไปซื้อเด้อแม่เอาเงินให้ไปซื้อมาให้ลูกดิกกินเด้อ อยากใช่เนาะ โทษแหละ
จักแม่บ่จักลูก
เออเอา แล่นลัดเลยได้พี่น้องเอ้ยอยากกินเนี่ยได้เคยกินเลยเด้
อืม
โอ้ยเปียกทั้งกู
มัดใส่ได้ขนมไข่ฮะ
อยากแห้งแม่ แม่จะปีนขึ้นมา
ป้าโซนกระญาติกันกินก่อนบัตรสองเลยบ่
อืม อืม อืมแห้งแล้ว
โอ้ อ่าท่านนี้คือคานนี้แหละ
อ่ามามา
ครบแหละ
หิวแห้ง
คุณ คุณ อ่ะ
หิวแห้งอยากกิน
นางหลาเลี้ยงไม้เลยของคนเลย
โอ้ยหิวแห้งวันนี้ฮะ อ่า
หิวแห้งนะ
เปิดมาเลย
เปื้อนไปแล้วเสื้อผ้าแม่นี่ต้องเปื้อนอยู่ตลอด อืม
ไม่หันมันเลยสิเอามา
อืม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 น่า
มันหู อันนี้นะเขาแพงมัน
เหนียวแตกเลย
ซื้ออยู่
เออ
แม่น่ะมันสิใจหายเลยเรื่องหมดว่าจะไผมาในเฮือนนะ
เอาระวัง ระวังเด้อเด้อเด้อ เปื้อนมาเลยค่ะ
มันบ่หายไผ
ฮัลโหล
กิน
ฮะ อยู่รักษาหกพี่แหละ
เอาเลยขี้แตะขี้แตะมาเลยขี้แม่เลย
<coughs> ฮะ
อืมนั่น นั่นน่ะ
บ่อยู่ในเฮือนเรานี่แหละ
กิน อ่าดบเลยก่อนกิน
เด้
เดี๋ยวแม่สิเขา
เออเออ
ธรรมดา
<coughs> บ้านอยู่นั่นนี่
โอ้ย
เอามาแล้ว
อารมุน กินไปละ
แม่ง ไอ้ไอ้นักดูด
ว่ายก็เป็นแห้งแล้วพ่อแต่แต่กล้วยแต่หัวนี่แหละ
พูดไงหลังไง ไงท้องแล้วอืมอยากดูด
ครับ
อยากกินนมแห้ง
มันออกมาเล่าก็คืออยู่
ออกไปเย็นเลย
เล่าแต่อันนั้นคนอยู่
ดูดนิ้วมือฮาลินเฉย
อืม
บ่อยู่นั่นนี่แหละพระเจ้ามึงอ่ะ
อืมแหนพร้อม
ง่ายแล้วหิว
บ่บ่ได้มึงอ่ะ
พากันหิว
อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยชังเลย กินข้าวคนไป
เอาบ่ได้ดอกเฮือนเราก็มีอยู่กับที่
อืม
เออ
เขาก็ได้
อืม ยังเบิ่ง
ฮะ โอ้ยเป็นเฮิงเติบแล้วเขาโทษมา
ขี้แตกขี้แตน
ดูด
เมื่อ
อยากเข้า
มือ
เราจะได้ลุกมานะ
จะขี่รถไฟฟ้ามาบ่
เออ มันแคบเนาะดูดมือนี่เนาะ
เอ้ยหิวข้าว
เขาโทษมาแต่เขาโทษแต่พีแล้วขึ้นไปบ้านจะได้ลุกมาว่าน
กินข้าวคน
อืม
ดูดขักแล้วบ่ได้ยอมปล่อย
ฉันก็บ่ได้ลุกดอก
อืมแคบลาบลิ้นพร้อม แหละแหละแหละ
เออ
น้องสาวจะจะได้
แหละ แอบ
อีแพนด้า ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแดด ฝนตกแดดจังได๋จังสิเข้าไปเบิ่งหญ้าเพิ่น
อืมอืม อืมอืม เออเว้ยมันเป็นจริง
เข้าไปเบิ่งหญ้าเพิ่น
เออ เออเออไปเสียให้เลย
บ้านหลังนั้นบ้านลูกสาวเขาไปอยู่นั่นบ้านหลังนั้น
แล้วแม่รับจ้องแล้วปากแล้วพวกนี้ยังไม่ได้ยิน
รับหูรับตากินปลาเถอะเบิ่งนะก็ฮะ
อืม
เบิ่งนะก็นางหลาปลาไว้บ่ได้ได้พี่น้องยันคนหลัก อยู่หน้าน่ะ
ไงความเข้าซะแล้วความเข้าซะแล้ว
อ้า
ไปดิไปดิ
จะความถวยเข่าเลย
อยากแห้งแต่เอามึงกินแล้วมึงมึงกินแบบแล้ว
สิกินเป็นบ่ได้จับ
เอากิน
อ้า
กินได้อยากแห้ง
กินกินกิน
กินได้
เลียกินในถ้วยสิคิงมาจับถ้วยให้มันเลียด้วย
อืม
จับใบจันถ้วยค่ะความ
อืม
อืม
กินได้หิวปานนั้นหัน
อืม
นี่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 อ่าอ่านี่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 
อืม
โอ้ยงมไปทุทีเบื้อนบดตีนนะมึงนึกว่า
อืมอืมเรือน้ำมันจะพ่นได้ฮะ
อืมทางนี้ก็รับหูรับตากินพอ
กินไว้ไว้เนี่ยบักหูขี่เนี่ย
อืม อืม
หืม
รับตากินกินเขาก็ได้
อืมอืมอืม
เอ้ยโหดกระเดกกระโดด
นับได้ยังจะมือ
อืมเด็กให้ป้อนอืม นี่ก็เขามาเฮือนหยานางหลาเด้อพี่น้องอันนี้ เดี๋ยวเขาไปถามเพิ่นก่อนเพิ่นเว้าแล้วเว้าอยู่วะ แล้วเว้านำอยู่วะแล้วจื้อคนอยู่วะ
ยื้อทางตาหลับไปจะเพ่งพุ่งชี้เพ่งป้า
เออ นอนแล้วนอนแล้วนอน เออนอนบ่ เป็นอะไรเออ เป็นอะไร
นอนนะแม่
นอน
ฮะ
เป็นอะไร ฮะ สบายดีจื้อข่อยอยู่บ่ จื้ออยู่บ่ จื้ออยู่บ่หมอนน่ะจื้ออยู่บ่
ไผ
หลานสาวเจ้าจื้ออยู่บ่นางหมอนเจ้าจื้อข่อยอยู่บ่
เออเออ
แม่นางลานั่นแม่เมียเท่าหน่อยนั่น
เออ
<laughs> เออ กินแล้วเข่าฮะ
บ่อยาก
บ่อยาก กินข้าวบ่แซ่บบ่
บ่อยากกินข้าว
เออกินข้าวบ่แซ่บ
ฮะ
กินข้าวบ่แซ่บบ่
เออ
อืม
ข้าวบ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บ อืมเมื่อยบ่หันใจเบิ่งให้เราหันใจเมื่อยบ่ เมื่อยบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ้าเมื่อยบ่เดี๋ยวนี้
แต่ก็ช่างฮู้กูบ่ได้ยิน
ข่อยถามเจ้าเจ้าหันใจข่อยเบิ่งเจ้าหันใจคือเจ้าเมื่อยเจ้าเมื่อยบ่
เมื่อยนะ
เออ
มันใจอยากผืด
อืม
มันใจผืด
หันใจผืด โอ้ยนี่แหละเฒ่าแล้วก็เป็นไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปวดบ่แขนขานี่ หืบีบบ่ ให้บีบบ่สิบีบให้
ฮะ
ไม่บีบบ่สิบีบให้ บีบแข้งบีบขาบีบแข้งบีบขาบีบบ่เฮาสิบีบให้เจ้า
บ่แม่
ข่อยว่าสิบีบแข้งบีบขาให้เจ้าจะปวดบ่แข้งขาสิบีบให้
เออปวด ปวด
เฮาสิบีบให้เจ้า
บีบให้แหล
เออเออ พี่ไม่แน่ว่าซั่น อืม โอ้ยเอิ้นคิงมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
บ่มีเวลา
อืมสบายดีอันนี้ก็ญาติอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องมาเยี่ยมมายามกัน อืม อันนั้นก็เอื้อยแก้ว อันเอื้อยของอันนางแอเด้อพี่น้องแม่นางจอยฮะ คนบ้านเองดอกอันนี้นะอยู่ดีนะอ่ะจับกล้องให้แม่ในแม่สิบีบแข้งบีบขาให้ยาย อืม
สี่เส้นเนาะ
ปวดเพิ่นว่าเพิ่นปวดขาปวดแข้ง
อืมแห้งโลด
อืมบีบให้นี่
อืม
ปวดแล้วเนาะ คันบีบแล้วมันจะมีแห้ง
เออ
เออ
แห้ง
บีบแล้วมันมีแห้ง ลูกหลานก็บ่บีบให้เนาะ
เราก็ไปเวียกเขา
ไปใส่แล้วนางนี่
ไปตลาด
นางนี่ไปตลาด
มันก็บ่ได้อยู่
นี่บีบไปนี่มีแห้งแล้วบีบใจตีนแล้วนี่นะมีแห้งแล้วนี่
แต่หันแต่นี่
โอ้ยมีแห้ง
มีแห้ง
เออ
เออมีแห้งเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยมีแห้งเพิ่นว่า นี่ปล่อยขั้นปวดแล้วขั้นให้ร้านบีบแล้วก็นี่แหละนี่ใจตีนแล้วนี่มีแห้งแล้วได้นี่ ไปนอนห้องหมอจักมือ จักมือไปนอนห้องหมอ
ปวดมันปวด
เราได้ยิน
เราไปได้ยินเลยพี่น้อง ข่อยถามจะว่าไปนอนห้องหมอจักมือ
เออ
โอ้เออบ่ได้ยิน
อืม
บ่ฮู้บ่ฮู้คำถาม
บัดได้ยินบัดบ่
เออบาดได้ยินบาดบ่ เออคันถามจะเออ นี่ก็มายาม ยานางหลาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเพิ่นปวดแล้วก็บีบให้อืม แม่มอนก็ คันนั่นน่ะนับถือก็ก็สายพี่สายน้องคือกันนั่นแหละ อัน ผัวอันเล่านี่ค่ะก็เป็นพี่น้องทั้งพ่อ อืมนะ ก็สายพี่สายน้องข้อยก็เอิ้นน่ะบ่าวซีไห้ ผัวเรา น้องพ่อก็เป็นลูกพี่ลูกน้องอะนะอืม อ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังเลยพี่น้องเด้อแม่มอนก็ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บ๊ายบาย